สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ผสมเกสรต้นบอนสีจอมทัพนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มค่ะ เกสร บอนสีจอมทัพก็บานแล้วนะคะ เกสรจะฟูเลยนะคะ ข้างบนนี่จะเป็นเกสรตัวผู้นะคะ เป็น เกสรตัวผู้ แล้วตรงนี้ข้างล่างนี้จะเป็นเกสรตัวเมียนะคะ ดิฉันก็จะทำการผสม ผสมเกสรนะคะ โดย เกสรเนี่ยเราต้องไม่ให้ต้นมันไหวนะคะ ไม่งั้นเกสรข้างบนตัวผู้เนี่ยมันจะร่วงลงหมดมาหมด ดิฉันก็เลยใช้เทคนิคใหม่ค่ะ โดยการเอากระดาษ เอ สี่ เนี่ยนะคะ มาตัดเหมือนกับลักษณะเหมือนกับอ ตอนที่เรา เวียนเทียนแล้วก็จะมี อะไรนะที่ที่รอง
ที่รอง
น้ำตาเทียนนะคะ
ที่รองเชิงเทียน
เออเชิงเทียนแบบนั้นแหละดิฉันก็จะมาวางไว้ข้างล่าง ที่ก้านก้านดอกเกสรเพื่อไม่ให้อ่า อะไรนะ อ่าเกสรมันร่วงลงไปข้างล่าง มันก็จะได้ ถ้าเวลาที่เราผสมมันก็จะได้ร่วงอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะได้เก็บใส่ถุงไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นเพื่อผสมกับดอกต่อไป อันนี้เป็นดอกดอกแรกของต้นนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็จะ เอาอันนี้ติด ไม่ให้มัน เคลื่อนไหว โอเคค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ เกสรก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้ว เกสรมันก็จะไม่ร่วงนะคะ ทีนี้ก็จะค่อยๆตัด ต้องตัดแบบเบาๆเลยนะคะ ฉันก็ไม่กลัว ไม่กลัวว่า เกสรมันจะหกนะคะ เพราะว่า ทำรองมาอย่างดีแล้ว อันนี้เป็นเทคนิคใหม่ เกสรร่วงนะ นี่นี่เห็นไหมพอร่วงมันก็ลงตรงนี้ เนี่ยพอเกสรร่วงมันก็ อยู่นะอยู่บนกระดาษมันก็ไม่ร่วงที่ต้นเราก็ จะได้เกสรไว้ นี่มันบานแล้วนะคะ ต้องค่อยๆอย่างเบามือเลยค่ะ เพราะว่าเกสรมันจะนั่นมาก อันนี้คือเกสรตัวผู้แล้วนะคะ โอเค ทีนี้ ตอนนี้เราตัดกลีบดอกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเอา เราก็จะเอาเกสรช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นเกสรตัวผู้ แล้วช่วงนี้เป็นเกสรตัวเมีย เราก็จะเอา คัตเติ้ลบัดนะคะ มา มา มารูปเกสรตัวผู้ มาใส่เกสรตัวเมีย จริงๆถ้าได้ อ่ะ ถ้าได้อะไรนะ เดี๋ยว จริงๆถ้าได้พู่กันจะดีมาก แต่ถ้าไม่มีก็ใช้คัตเติ้ลบัดไม้แคะหูเนี่ยได้นะคะ เราก็จะรูปแล้วนะคะ อันนี้เป็นเกสร ตัวผู้นะคะ เราก็จะเอามาทา ที่มันอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยเราก็ ที่มันตกอยู่ที่กระดาษ เราก็เอามาทาได้ มีเกสรอยู่เราก็เอาเกสรที่มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะติดกี่เม็ดนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้เราก็จะ ผสมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอา เกสรที่อยู่บนกระดาษเนี่ย อืมหมดละ ดูซิมีร่วงแถวนี้มั้งไหม ไม่มีอ่ะโอเค ทีนี้ก็รอค่ะ วันนี้ ผสมเกสร จอมทัพเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตว่าเราจะผสมติดได้กี่เมล็ดนะคะ ง่ายๆใช้เทคนิคกระดาษแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ